มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับฟิตแอนด์โกในพาร์ทที่1ว3ามสเล่นเสียงแบบนี้แสดงว่ามีตัวมานำเสน,เนอกันอีกแล้วสิทธา <c oughs> <c oughs> แน่นอนครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ เป็นอีกหนึ่งคลิปเลยที่ผมจะต้องรีบมาทําให้คุณผู้ชมดูแบบด่วนๆเพราะว่าผมไม่คิดว่าผู้พัฒนาหมอดจะอัปเดตตัวนี้เข้ามาซึ่งก็คงไม่น่าจะมีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้วมั้งแต่ในคลิปนี้มันแปลกอีกแล้วครับมันแปลกสําหรับผมไม่คิดว่าผู้พัฒนาหมอดเขาจะอัปเดตเข้ามาจริงๆแต่ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นคอมเมนต์ ผู้ที่มาก่อนการอยู่เหมือนกันนะครับที่บอกว่ากอรซีล่าจะต้องมาแล้วล่ะครับแต่วันนี้มันมาแล้วครับตัวตัวนั้นที่คุณผู้ชมพูดถึงมันได้มาแล้วครับในคลิปนี้โมซาโซจะต้องตกขอบวานสเปิร์มจะต้องตกกระป๋องจะฉลามไม่นับเ <laughs> พราะนาโทดอนจะอ่านึกไม่ออกเอาตกรอบไปก่อนกันแล้วกัน <laughs> เมกกาโลดอนอับเออแม่กดไม่ไปเมกกาโลดอนจะต้องตกกระป๋องอเอาละ่ะและตัวนั้นก็คือก็อดซิวราหรือโกจิราเป็นภาพยนตร์สัตว์ประหลาดของญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสร้างโดยโทโมยูกิทานกะ โปรดิวเซอร์ของบริษัทโตโฮภาพ,พยนตร์โดยมีตัวเอกของเรื่องคือกอนซิโอราออกฉายครั้งแรกในปีคศ1954เพื่อเป็นการย้ำเตือนความน่ากลัวของอาวุธนิวเคลีย ตอนกำเนิดของกอร์ซิล่าจะแตกต่างกันออกไปในแต่และเวอร์ชั่นในแบบฉบับของอเมริกากอร์ซิล่าปี2014ถึงกอร์ซิล่าประทะของในปี2021จะมีจุดกำเนิดมาจากสัตว์ยุคดึกดันที่จำสิลอยู่ใต้โลกกว่างและตื่นขึ้นเพราะปริมาณลังสีจากนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิปี1945แค่นี้ก่อนนะครับรู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปแล้ว <laughs> เอาละ่ะทีนี้ไปดูในเวอร์ชั่นของ ฟีดแอน d g โกของเรากันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นในเวอร์ชันไหน Let's go ตื่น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 เสียงเอฟเฟกต์แปลกๆนะเรียงลิขสิทธิ์คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูนี่ <laughs> เนี่ยแทนที่จะหล่อเทโอเคมาเอาฮาลาตอนแรกเนี่ยเอาทนี่เลยก็ตซิลารานะครับเวอร์ชันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันของอเมริกาปี2อมาเมาื่อกี้นี้ถึงไหนแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> อ่าก็ตซิลซิลาปี ลืมปีเลย <c oughs> <c oughs> ปี2014นะครับเออคือกอรซิล่าของอเมริกาปี2014เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับปี2019อยู่เล็กน้อย <c oughs> ก็คือแง่งข้างหลังเนี่ยมันจะมีความแบบแหลมนะครับอ่าปี2014ส่วนปี2019เนี่ยมันจะมีความเป็นมนๆโค้งๆนะครับอ่าโอเคมา เลเวลหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเห็นฟองแล้วมันมไม่ไว้ใจเลเวลหนึ <laughs> ่งเลือดหกสิบสองหกสิบสองอีกแล้วเหรอแหมคลิปที่แล้วก็ 62. หกสิบสองหรือเปล่าคลิปนี้ก็ยังจะหกสิบสองอีกเปิดคลิปมาอุตส่าห์พูดอย่างอลังการให้ตายสิสุดท้ายแล้วเป็นยังไง <laughs> โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอ้ <laughs> นี่ก้อนซีล่าจริงๆเหรอเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหทำไมตัวมันเล็กเล็กเ,เช่นนี้ <laughs> ดาวเม็ดสามจุดหนึ่งสามจุดหนึ่งแล้วลงมาศูนย์จุดเก้าอย่าอย่าเชี่ยวอย่าให้มันกัดแม้แต่ครั้งเดียวม,มาฉันจะเพิ่มเบลจากแกนี่แหละขอเริ่มต้นแบบสวยๆหน่อย3,000 years later ในที่สุดท่านก็จัดการแกได้สักทีโอ้ยใช้เวลาอยู่นานพอสมควรคุณผู้ชมแต่หวังว่าคงไม่มีตัวไหนมาแย่งผมนะเหมือนตัวนี้มันจะหลุดฝูงมาคุณผู้ชมโอเครีบเลยแหมตอนยังไม่ตายก็นานแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่พอตายแล้วจะต้องมา <c oughs> กาัดให้มันกลายเป็นชิ้นเนื้ออีกโอ้ยจะได้ตอนไหนนาะ ออโอ้โหได้แล้วคุณผู้ชมได้แล้วดวนๆเลยแม้กระทั่งตัวเล็กๆตอนนี้ก็อย่าอย่าให้มายุ่งกับเราเด็ดขาด <c oughs> แหมชิ้นเนื้อใหญ่กว่าตัวเราอ่ะคุณผู้ชมเออโดดเข้ามาโดดเข้ามาเลยโอเคดวนเอาละอ,อเดี๋ยวเบาสองไหมโอ้ยสองยังลำบากอะ่ะคุณผู้ชมโอ้โหม่ยานะั อตอนเริ่มคลิปที่ผมบอกว่าไม่นับฉลามตอนเนี้ผมขอนับมันไปด้วยโอ้โหด้วยก็แล้วกันไม่นะเจ้าปลาดาบจะไปไหนอย่าอืมฉันก็ว่ายเร็วพอๆพกับแกนี่แหละอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดจะเล่นงานฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางอแหมไม่โดนอ้โหโอ้โห แมนี่ขนาดปลาดาบยังลำบากคุณผู้ชมไม่แหละอหนอหน้อยเนี่ยเอาละ่ะเสร็จทันเสร็จทันไม่ปล่อยให้หนีหรอกครั้งนี้มาเรียบร้อยอโอ้โทขอเลเวลสองหน่อยไม่นะพี่เต่าพี่เต่าอย่ามายุ่งชิ้นแค่เนี้คุณผู้ชมถามจริงหือมไม่สองสงสัยต้องไปเอากับเต่ามาเออโดนไหม แมเหนื่อยละคุณผู้ชมผมเหนื่อยละอาหารมาแบบนี้ก็รับเต็มนี่ <laughs> ยังโกงแม่เป็นยังไงล่ะ <laughs> เจอบีมกดศิลาเข้าไป <laughs> แต่อันนี้ก็ใช้แบบนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผมจะไม่พยายามใช้ตลอดเดี๋ยวมันจะโกงเกินไป <laughs> ขอเว็ โอเคแหมตาไม่ฝาดสินะเนื้อไข่ก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ขอหน่อยกันแล้วกันมาเอาล่ะสวยเลเวลสามเยี่ยมจริงๆต้องได้เรเวลห้าเลเวลหนะครับจากเมื่อกี้เนี้ยส่วนฉลามตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันืเตื่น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  สามตัวเลยนะมาผมขอผ่านไปก่อนนะครับขอผ่านไปก่อนกับพวกฉลามวานเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าเลเวลสี่จะเข้าไปกินมันได้ไหมมันอาจจะกินเราคุณผู้ชมเอออย,ยังไม่กล้าแต่กับกับปลาส้มเนี่ยช่างกล้านะ, <c oughs> ะเฮ้ยบ้าจริง <c oughs> แหมันเล็นตัวเดียวกับผมไว้เอาล่ะตัวนี้แหละอย่ามาแย่งชั้นเทียวขอโดดเข้ามาก่อนเลยเลเวลหขอหกเหมือนจะไม่หสงสัยต้องหกับตัวโอ้โหเดี๋ยวเ,ยวเยวข้างบนสามตัวเลย a few moments later เอาล่ะครับคุณทชมนี่เลเวลเจเอาล่ะมาสูสี ดูยังไงที่ว่าสูสีคือมันไม่ได้หันมากัดเราเลยเอาละจุดอ่อนของวานเพชฌฆาตมันอยู่ตรงนี้แหละหันมากัดเราไม่ได้เฟดผมสิครับตัวนี้ดาเมรเข้าทีละ2.5เออเหมือนจะบ้องเท่งไปแล้วหรือเปล่าอาเลียบร้อยลากขึ้นน้ำได้ไหมต้องกลายเป็นชิ้นเนื้อให้ฉันซะดีๆโอเคเดี๋ยวชิ้นใหญ่ขนาดยังดูดไม่ได้ เดี๋ยวนะคือนี่ชิ้นเนื้อมันใหญ่หรือว่าตัวเรามันเล็กกันแน่ครับคุณผู้ชมแหมมันเริ่มเติมจะได้เวลเท่าไหร่กันนะวานเพชรจะฆ่าตัวหนึ่งมาเอ๊ะเอ๊ะอะไรแล้วมาโทรเอ้ยแมเมื่อกี้นี่แย่งเนื้อทันไปยังไม่พอ ไอ้แกอีกเหรอโธ่ฉันกําลังสงสัยอยู่ว่าเจ้าฉลามวานสามตัวเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง <c oughs> ก่อนหน้านี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนู้นคุณผู้ชมก็เห็นกับผมเดียวมันไม่ได้มีตัวไหนเข้ามาสินะท <c oughs> ักก็เริ่มไม่แน่ใจไปตรงนี้ก่อนดีกว่าแมวน้ำลงมาเลยสำหรับแกเนี่ยไม่น่าใจยาก เดี๋ยวเดี๋ยว,ยว,ยวแม่าหเอียงได้ด้วยพวกนี้เออโอเคคงไม่มีใครจะมาแย่งเนื้อผมกับตัวนี้หรอกนะเอาล่ะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเลเวล9ชิ้นใหญ่น่าจะจัดการได้ง่ายดายครับคุณผู้ชม,มาโอเคดูดยังดูดไม่ได้ใหม่นะอย่านะนาวานโอเคโอ้โหนิดเดียวเกือบสิบคุณผู้ชม ไปไหนแล้วเจ้านาวานฉันขอเนื้อแกหน่อยสิอืเอาทุกตัวโอ้โหมันเตะมันเตะเรานี่สามจุดสามก็ง่ายได้คุณผู้ชมง่ายได้มายังยังไม่หยุดเตะอีกโอ,โอ,โอ,โอ้นี่ฉันคือก้อนสีล่านะอฮือ,อมา เรียบร้อยอือยังยัง,อ,ง,อ,งอีกแหมกว่าจะเรียบร้อยโอ้โหอือชิ้นเนื้อมาโอ้โหชิ้นใหญ่โดดเข้ามาโดดเข้ามาไม่ไม่แบ่งใครครั้งนี้ฉันไม่แบ่งใครแน่นอนโดดเข้ามาตัวนี้ก็เล็กเหลือเกิน <laughs> คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับผมว่าเราน่าจะเข้าได้ละนี <laughs> หวังว่าคงจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งดูดผมเข้าไปนะแต่อโอเคไม่น่าจะมีใครดูดเราได้แต่มอ่น,นี่เรากัดตัวนี้ไว้อะเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ขอลากไปที่อื่นดีกว่า <c oughs> <c oughs> ฉันรู้นะว่าพวกแกเนี่ยรอจะกินชิ้นเนื้อเพื่อนตัวเองตรงนี้น่าจะได้นะครับคุณผู้ชมโอ้ยคงไม่มีตัวไหนไหวมากินนะ เลเวลสิโดสิก้อนเนื้อตรงนี้จะได้กี่เวลตื่นตื่นบ่อยเหลือเกินไม่น่าไว้วางใจคุณผู้ชมตรงนั้นอะชิ้นเนื้ออย่างเยอะเดี๋ยวแต่ไปเอาสักหน่อยก็ดีขอขโมยหน่อยก็แล้วกันโอ้เดี๋ยวนี่เป็นไงล่ะโดดโดดเข้ามาเดี๋ยวชิ้นใหญ่ขนาดนี้ต้องดูดได้แล้วเพราะว่าตัวเรา บอลลมบลเติมแล้วคุณผู้ชม,มได้มา23เวลเดี๋ยวก่อนหายไปไหนกันหมดอย่างแกเดี๋ยวต้องเจอกับท่านมาเลยโอ้โหเข้าทีละ21คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเราโดนมันเล่นเนี่ยทำยังไงมันจะเล่นเราได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวเคอบอ้อาวนิ่งไปแล้ว อโทเข้าทีละ21แต่ว่าเหมือนจะโดนหลายดอกนะครับโดนแบบทีทีนี่เจอออโตโมิกบีมของฉันเข้าไปเอาเหมือนมันจะเบี้ยวเบี้ยวนะอ,อายาอายาลืมไปว่ามาทางนี้ก็จะเจอเมกาโลดอนมันหายไปไหนแล้วคุณผู้ชมอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงมาซึ่งซึ่งนะเอาเอาสิ อย่าดันอย่าดันฉันมองไม่เห็นไม่นะไม่คือ <c ười> มันดันกอซีล่าขึ้นมาเลยดันดันเหรอมาอมอย่าดันสิแน่จริงอย่าดันสิ <c ười> โอ้ยตึดดตึดดดตึงคนละเรื่องตึ <c ười> ตื่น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 ไหนเมื่อกี้นี้ใครทำชันไว้อ <c oughs> นี่สิ็อดซีราของจริงเลเวล55นะครับเลือด2,004มองอะไรไม่เห็นเลย <c oughs> โอ้ย <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กกัโลดอนไม่เจอแต่เหมือนจะเจอพ ok ็อกนาโทดอนเดี๋ยวต้องใช้มุมกล้องนี้โอ้หกขัดไม่โดนคุณผู้ชมโอ้หมอกอะไรไม่เห็นเลยอาเรียบร้อยกิ้งละทันกิ้งละไม่นะ่าขัดไม่โดนเลยไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ยนี่ไงนี่ไงตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างไม่เวิร์คคุณผู้ชมไม่เวิร์คพอตัวใหญ่แล้วมันไม่ดีเออ เอาละเรามาปิดฉากกันดีกว่าพกนาโทดอนรับนี่ไปลมหายใจปรมาณูะออ,อ <c oughs> นี่แหมก็นึกว่าจะไม่ออกนะครับให้ตายสิอโทโอเค ถึงคิวแกแล้วเมกกะโลโดอนเห็นเงาฉันเห็นเงาแกอยู่เกิดไหมเกิดใหม่ไหมอ้าวไปเกิดไหนแหละทีนี้ะอ๋อนี่ไงเอาสิเกิดมาเกิดมายิงหมดยิงหมดไม่สนลูกใครนี่แน่ อโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวราไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า